นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก ณเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาธาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยณโมพุทธธายะยะเปิดกรรมดีธาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดีณเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะทาพุทธโมนะ นะมะพะทะพุทธังทรมังสังคังขออํานาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีญาณบารมีชาญบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบาร,รมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าขอเปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะทาพุทธโมนะ